กับแสงยามเช้าเด้อเพื่อนๆจ๋า เสียงคลื่นซัดสาดยามเช้า นะคะนี่คือทะเลชะอำพี่น้องค่ะชะอำ <laughs> ชะอำค่ะเนาะป้าอรก็พามาเก็บภาพนี่แหละเพื่อนๆค่ะ ดูบรรยากาศดูวิวกันเนาะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น นู่นน่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ คลื่นลูกแล้วลูกเล่าเนาะเพื่อนๆเนาะ กลางวันแล้วก็มาดูบรรยากาศยามเย็นเนาะพี่น้องเนาะ สุดลูกหูลูกตานี่คือ ช่วงใกล้พระอาทิตย์ตกดินนะคะเพื่อนๆจ๋า เมฆหมอกเลย สวยเนาะ มาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กับสวนสน อากาศเย็นสบายจ้ะ พี่น้องจ๋าเนาะก็สิเอาภาพมาเนี่ยมาฝากพี่น้องจ๋าเนาะ ไป เบิ่งคลิปต่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปตอนไปหมู่เพิ่นจองร้านอาหารนี่พี่น้องไป เดี๋ยวเราไปเจอกันเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จ้านี่ กับภาพนะ ชะอำนะคะเพื่อนๆจ้า สวยค่ะ ขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้ะ พี่น้องจ๋า นี่ชายหาดยามเย็น มาเด้อ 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 ชายหาดยามเย็นปะ เดี๋ยวก่อน ไป อ๋อ นี่บ่ อ๋อ ไปย่างเข้าไปเบิ่งทางนี้เด้อ ไปไทยนี่ก่อน ไปค่ะ ทะเล ทะเล พี่น้อง ตอนเย็น เนี่ยพ่อค้าแม่ค้านะคะ พ่อค้าแม่ค้าเนาะ ริมหาดนี่พี่น้อง บรรยากาศยามเย็นริมหาด อ๋อ ดูบรรยากาศ ยามตะวันใกล้ตกดินเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เสียงคลื่นซัดสาดเหมือนเดิม <laughs> ดูพี่น้องจ๋าอ่ะดูมุมเดิม ตอนเช้า อันนี้ตอนเย็นเนาะ ดูตอนกลางวันกับตอนเย็นเพื่อนจ๋า
เขาก็หาปลาบ่
เออบ่เห็นคนหาปลา นี่บรรยากาศยามเย็นมาฝากนะคะ สวัสดีค่ะ เออ ไปเบิ่งวิวช่วงเย็นนำกันพี่น้อง บรรยากาศยามเย็นนะคะเพื่อนๆจ๋านะดูคลื่นทะเลก็ ว้าวว้าวว้าวเสียงคลื่นซัดสาดค่ะ แล้วอีกฝั่งหนึ่งพี่น้อง อืม อืมโอ้สร้างบ่ทันแล้วหรือว่า เนาะคล้ายๆกับอันเนี้ย Good view Good view โอเค
อันนี้อยู่ทำนี่แล้วเหรอ
Yeah, I walk there.
โอ้โห อะไรวะ
โอ้ดูสิ ทะเลมันเซาะลงมานะเพื่อนๆจ้ะเห็นน้ำทะเลเนาะสงสัยรถใหญ่แลนเนาะมันเลยพังเลยแกะอ๋อดูดิคลื่นเซาะดูถนนตรงนี้สุดเลยพี่น้องจ๋านี่
มันยันอันถ้ามันยันอันนี้มันยันแบบว่าน้ำมันเสาะเนาะ
น้ำมันเซาะเพราะว่าข้างในมันกลวงเนาะ เพิ่นอุตส่าห์พามาเบิ่งเนาะพี่น้อง ปลาหมึก วิว วิวเนาะ วิวน้ำทะเล ทะเลชะอำอุ้ยคนตกปลาเยอะค่ะพี่น้องค่ะ นี่ไง มีตกปลา โอ้นี่ถึงแล้ว ปลาหมึกยักษ์ นี่พี่น้อง ก็หักแล้วเนาะ หักพัง หนึ่ง เรือประมง ตรงนี้โดนกัดเซาะพี่น้อง กัดเซาะพังเลยคือปลาหมึกยักษ์
That was not last year.
<laughs> Yeah.
Happened now.
ดาว สแกนค่ะก็เก็บนะพี่น้องเนาะ สวยค่ะ แต่ว่าเสียดาย เสียดายที่ ปลักหักพังเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละ เป็นภาพเนี่ยเก็บเก็บเก็บ บรรยากาศภาพสวยๆของทะเลนะคะ โดนๆสิได้มาเที่ยวเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะ คนตกปลาก็เยอะ สวย น้ำใสใสพี่น้อง มีคนมาตกปลา เสียดาย แทนที่จะดูข้างหน้านะครับ ใช่ไหม
ตรงนี้อากาศดีที่สุด
นั่นพี่น้อง ทะเลสุดลูกหูลูกตา เดี๋ยวพี่น้องมาเที่ยวนำกัน อ๋อ นั่นปลาหมึกเหรอ
ไม่ซ่อมแหละปลาหมึกนะ
นั่นล่ะลุงบีแกเอาให้ดูอยู่ <laughs> เออ อ๋อ ต้องเดินไปนะพี่น้อง ย่างทะลุมา <laughs> ย่างทะลุมาเนาะค่ะ ลุงบีพามา มาเบิ่งฝั่งนี้ เป็นเรือประมงค่ะพี่น้องค่ะ เรือประมงล้วนๆเลยค่ะเนาะ เยอะแยะเลยพี่น้อง
อันนี้อะไรเหรอ
พัทยาเหนือเหรอ ใช่ไหม
No,
เอ้ยไม่ใช่บ่แม่นพัทยาพี่น้องป้าอรเว้าผิด
Four.
เป็นชะอำเหนือนะเฮ็ดกั้นเนาะเพิ่นกั้นน้ำทะเลเออตกหมึกวันนี้เรือตกหมึก
ปลาหมึกเออปลาหมึก ปลาหมึก เรือประมง
ตกหมึกตกหมึกพี่น้องจ๋าเพิ่นอุตส่าห์พากันย่างข้ามมาเพิ่นพาป้าอรย่างข้ามมาเก็บภาพเพื่อสิได้ถ่ายพุ่นนะน้ำก็ใสใสใสดีค่ะน้ำใส นี่นะคะ เรือประมงโอ้
มันเป็นหมู่บ้านนะพี่
อืม เป็นหมู่บ้านเรือบ่พี่น้องฟังทางนี้ ดอกไม้ก็สวย
ขอเข้ามาเด้อ
มาไหว้ขอพรพระนเรศวรมหาราชนะคะพี่น้องค่ะ เดินเดินตรงมาเนาะริมหาดแล้วก็ออกมาหน่อยหนึ่งเนี่ยพี่น้องไกลนั่นเลย พระนเรศวรมหาราชมาขอพรพระองค์เนาะขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอให้ทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จเด้อพี่น้อง ขอพรเผื่อทุกคนนะคะ สาธุ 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 ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ รวมถึงป้าอรด้วยเนาะ ขอพรนะคะ ทุกท่านค่ะ ขอพระองค์ทรงเมตตาเนาะพี่น้องเนาะ ให้ร่ำๆ รวยๆ นะคะ สุขภาพแข็งแรง ทำอะไรก็ขอให้ชนะทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ประสบความสำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ดูบรรยากาศโดยรอบนะเพื่อนๆ พี่น้องเอ้ย ย่างยาวๆ นำกัน <laughs> ไปยาวๆ เลยค่ะ เนี่ย ป่าสนกับป่าสน ป่าสนและทะเลพี่น้อง เบิ่ง ป้าอรพามาย่างใต้ต้นไม้ เพราะมันเย็นไง ร่มรื่นดีค่ะ ย่างเหนื่อยเฮาก็หยุดพัก เย็นเย็นพี่น้องจ๋า นะ เตียงผ้าใบก็มีเป็นจุดๆ เนาะ ดูต้นไม้ ป้าอรชอบดูต้นไม้เนี่ย มันร่มรื่นดี <laughs> ดูข้างบนเด้อพี่น้อง มันร่มรื่น มันต้นใหญ่ บรรยากาศยาวๆ กับการมาเที่ยวหัวหินค่ะ พี่น้อง บ่มีคน เงียบดี สงบดี <laughs> ย่างเที่ยวข้างบน ที่เขาเล่นน้ำกัน เขาก็เล่นอยู่พุ้นนะพี่น้อง ไป ใกล้สิฮอดฝั่งตรงที่เรือเขาจอดละ ตรงที่จอดเรือ เห็นบ่ฮ้อนจ้อยเด้นี่ ย่างมาตั้งรวม 2-3 กิโลแล้วมั้งนี่พี่น้อง มันตื่นเต้นจังว่าอ่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิย่างไปหาหม่องนั่งกันหม่อง เดินมาไกลแต่ทะเล เย็นเย็นเนาะ ย่างแล้วเย็นดีนะ ลมพัดขึ้นมาแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆ แล้วก็เย็นดี เบิ่ง เออ <laughs> คนไปไสเบิดบ่นี่ คนไปไสเบิดมื้อนี้บ่มีคนเลย บ่พลุกพล่านดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ นู่นนะคะ คนเล่นน้ำก็เล่น <laughs> โอ้ เบิ่งนก เบิ่งนกเพิ่นขึ้นไปแอบกันอยู่ต้นไม้ บ่บินพลุกพล่านเนาะนั่นเห็นบ่ กกไข่อยู่มั้งนั่น กกไข่กกลูกอะลูกโอ้ย นั่นน่ะ Bird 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 เห็นไหม <laughs> ย่างเล่นสนๆพี่น้องเอ้ย ต่อกะต่อ <laughs> สนๆนะมีแต่ต้นนี้ใหญ่ ลมพัดมาเย็นเย็นพี่น้องจ้ะ เบิ่งนี่พากันย่าง ย่างแต่เช้า จนป่านนี้แล้วพี่น้อง <laughs> ค่ะอยู่ข้างหาดนี่เนาะพี่น้องข้างนั้นก็เป็นทะเลแม่นบ่ เย็นเย็นค่ะต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะร่มรื่นมากค่ะพี่น้องจ้ะ เออ นี่เขาเล่นสปีดโบ๊ทกัน ชะอำเบิ่งนะพี่น้อง
She have before the she not see Roland น่ะ She have many many sale น่ะ
เอาเบิ่งหาดแล้วเราก็มาเบิ่งข้างบน เหนือชายหาดนะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สวนสน น่าย่างน่าเที่ยว อันนี้ก็เป็นถนนข้างๆคล้ายๆคล้ายๆป่าตองอะพี่น้องคล้ายๆป่าตองแต่ว่า เนาะ แต่ว่า นักท่องเที่ยวบ่พลุกพล่าน นักท่องเที่ยวสิมีช่วงเย็นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นไปนั่งกินกันอีกโซนหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะฝั่งตลาด เบิ่งเนี่ย ย่างต้นไม้ร่มรื่นน่ะ ย่างย่าง พาย่างเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศทั่วไปโน่นน่ะพี่น้องจ้ะ ย่างมายังบ่สุดยังบ่ถึงครึ่งเลยพี่น้อง เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะเพื่อนๆจ๋า ย่างสุด สุดลูกหูลูกตาพี่น้องป้าอรย่างมาจนเมื่อยย่างมาตั้งแต่9 โมง <laughs> เกือบเที่ยงแล้วพี่น้องเนี่ย ย่างยังบ่สุดเลยค่ะเกือบ2 ชั่วโมงแล้ว ยังบ่สุดเลยพี่น้องนู้นนะคะสุดลูกหูลูกตาเนาะหาด กับบรรยากาศสวนสนที่สวยเพื่อนๆนะคะเนาะก็นี่แหละค่ะสิเอาบรรยากาศของทะเลเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทะเลชะอำ ชะอำชะอำพี่น้องค่ะ กับบรรยากาศสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ จ้าขอบคุณค่ะพี่น้อง พี่น้องจ้า ตามเส้นเนาะ ตามถนนเนี่ย ของขาย ของกิน เนาะร้านส้มตำก็หลายพี่น้องค่ะ ของกินหลาย เราซื้อของไปนั่งกินก็ได้เด้แต่ว่าเราต้องจ่ายค่าโต๊ะซื่อๆ จั่งซี้นะพี่น้องนี่นะ เนาะ ของก็บ่แพงเลยค่ะชะอำ ถ้าเที่ยวเนาะถ้าเที่ยวนะเที่ยวหน้าเดี๋ยวป้าอรก็สิมาใหม่ดอกพี่น้อง มันบ่แพงค่ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นมีแต่ต้นใหญ่ๆต้นสนนะ แต่ต้นใหญ่ๆร่มรื่นค่ะพี่น้อง เย็นสบายนะย่างเล่นใต้เนี่ย ดูต้นไม้ใหญ่ๆนะทั้งนั้นเลย เออ ต้นสนใหญ่มาก ดูพี่น้อง เย็นเนาะ เย็นสบาย ส้มตำไก่ย่าง เออ ฮะ
เดี๋ยวนี้คือสินะ
อาหารทะเลพี่น้อง ขายดีๆ โอ้ <laughs> ย่างไปบ่ไหวพี่น้อง เมื่อย การสิย่างไปให้สุดลูกหูลูกตานะคะ เนี่ย พี่น้องบนหาดบนข้างบนเนาะ ข้างๆ เนี่ย เออ
อ๋อเรายางเด้เราว่าบ่เป็นหยังเรายางได้
Far right is it?
เรายางไปแล้วแล้วว่า เราออกกำลังกายไปเลย
เบิ่งคลื่น <laughs> พามาดูคลื่นนะคะพาทะเลมาทะเลก็ดูคลื่นนะพี่น้องเนาะ เนาะ ดูทิวต้นสน คนเล่นป้าอร ต้องไปย่างอะไรเด้พี่น้องย่างบ่ไหวเมื่อย <laughs> เนาะค่ะเนาะ ดูต้นสนกำลังออกดอกสวยสวยพี่น้อง นะ ของขายรอบหาด นี่ป้าอรมาย่างช่วงประมาณ9 โมงกว่า พี่น้องค่ะ เนาะ ก็เลยเห็นคลื่นเห็นพ่อค้าแม่ค้าเพิ่น กำลังลงนี่แหละแล้วก็ย่างข้างบนนี่พี่น้อง สิมีของขายตลอดทางเลยค่ะเด้อนะ สามล้อพ่วงขายของ ส้มตำอาหารทุกอย่างนะพี่น้องจ๋านะ คลื่นสูงมาก ย่างข้างบนเย็นเย็นพี่น้อง เนี่ยเย็นสบาย วิวสวย วิวสวยต้นสนสวย ต้นสนกำลังออกดอกเบิ่งตรงนี้เด้อป้าอรให้เบิ่งอีก นี่พี่น้อง สนกำลังออกดอก เต็มต้นค่ะแล้วสวย ร่มรื่นเนาะพี่น้องเนาะ เย็นไงย่างแล้วเย็น ป้าอรถอดรองเท้ายางพี่น้องมันหันเปียกนะคะ เปียก
ไปได้นะครับ สองคนข้างหน้าก็มีนะครับ ข้างล่าง
เฮาก็บ่เป็นหยังแค่นี้แหละเฮาก็บ่ต้องไปดอกมันเหนื่อย
ไอ้ ลองเว
ก็บัดนี้พี่น้อง ย่างดูคลื่นนำกันนี่ล่ะ เนี่ย พวกเต็นท์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ คนก็มานอนพักกันแล้วมานั่งพักผ่อนกันแล้วเนาะ โอ้มาค่ะ เดินย่ำน้ำไปด้วยกัน โอ้โอ้ เอ๊ะ กางเกงป้าอรเปียก <laughs> เมาคลื่นเมาคลื่น กางเกงเปียกแล้วพี่น้อง ไม่ได้ดึงกางเกงขึ้นตรงนี้คลื่นมันแห้งนะ คลื่นมันแห้งพี่น้อง <laughs> อ่อนกางเกงเปียก เออ สุดแล้วล่ะเดี๋ยวเขาขึ้นตรงนี้นะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวเดินเลี้ยวขึ้นตรงนี้ เออ ไปพี่น้องไปบ่ไหวพี่น้อง banana boat หนึ่งคลื่น เอามาย่างเมืองทะเลเด้อพี่น้องนะ มาทะเลก็ต้องย่างทะเล <laughs> แต่ว่าไม่ได้ลงเล่นน้ำนะคะนี่ banana boat ดูหาดทรายเด้อพี่น้องเด้อ ขาว เดินย่ำเดินย่ำพูนป้าอรที่ย่างไปให้สุดหาด ไปให้สุดหาดเด้อค่ะ ย่างไปพี่น้องย่างไป <laughs> พี่น้องจ๋า โอ้ สนสวยกำลังออกดอกเต็มต้นเลยพี่น้อง ออกดอกหรือออกลูกก็ไม่รู้อะนะ สวยสวย โน่นอะ <laughs>
I want to.
Swim เหรอ Swimming no
No.
no Let's see thank you ขอบคุณค่ะ <laughs> เด็กหน่อยเขาสนุกสนาน โอ้สนุกหูดกตาพี่น้อง ดู สน Is it flower right เนาะ โอ้ออกลูกออกหน่วยพี่น้องเห็นบ่ ทั้งดอกทั้งหน่วยแหมโอ้ยค่ะ สนสวยค่ะพี่น้อง ดูมีรังนกด้วย โอ้ <laughs>
เดี๋ยวจะย่างลงไป